เวลา 14:54 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นางอมราอินทวงศ์ กรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะผู้บริหารบริษัทรถไฟฟ้า รฟท.จำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสครบรอบ 12 ปี การก่อตั้งบริษัทรถไฟฟ้า รฟท.จำกัด นางนวรัตน์ คงวิเชียรวัฒน์ สมาชิกครอบครัวนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 60 และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นางชลิดาอนันตรัมพร ประธานมูลนิธิอินเตอร์ลิงก์ให้ใจ และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์ อัศววิรุฬหการ ประธานกรรมการแผนกอักษรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดล พร้อมด้วยคณะกรรมการแผนกอักษรศาสตร์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกอักษรศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวมณสิชา เอกปิยพรชัย ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี 2557 ให้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สาขาวิชาเอเชียศึกษาที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล สหรัฐอเมริกา และได้สำเร็จการศึกษาดังกล่าวแล้ว เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นางสาวอนิมาเล็กสวัสดิ์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล ประจำปี 2558 ให้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก สาขาการแปลสื่อโสตทัศน์ วิชาการแปลและการศึกษาด้านภาษา ที่มหาวิทยาลัยปุมเปฟาบรา ราชอาณาจักรสเปน และสำเร็จการศึกษาดังกล่าวแล้ว เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายภูริทัศน์ หงส์วิวัฒน์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาภาษาจีน ณ มหาวิทยาลัยฟู่ตั้น สาธารณรัฐประชาชนจีน และศึกษาต่อระดับปริญญาโท ด้านการตรวจชำระคัมภีร์ต้นฉบับ สาขาการศึกษาศาสนา ศิลปะและประวัติศาสตร์เอเชีย ณ ศูนย์วิจัยด้านมนุษยศาสตร์แห่งชาติ แห่งมหาวิทยาลัยฟู่ตั้น สาธารณรัฐประชาชนจีน